มีมาอีกแล้วนะคะ เพื่อนบ้านมีปัญหากันเพราะว่าสัตว์เลี้ยง เที่ยวนี้เป็นแมวค่ะ เพื่อนบ้านฝั่งที่ไม่รักแมวเนี่ยไม่ได้เลี้ยงไงแล้วก็รู้สึกว่าบ้านตัวเองมีผู้ป่วยอะป่วยหนักด้วยทำไมต้องมาทนกับอึกับฉี่ของแมวแล้วแมวก็เข้ามาสร้างความรำคาญ ขณะที่ฝั่งคนเลี้ยงแมวบอกคุณโหดไปหรือเปล่า จับแมวใส่ถุงมัดปากถุงทิ้งเอาไว้ข้ามคืน ลองไปดูคลิปนะคะ เพราะว่าตอนที่เขาจับแมวใส่ถุงเขาอัดเอาไว้ด้วยอะค่ะ
ดูเอาเองฮะมาจ่อหน้าประตูบ้านนะครับ นะฮะเตรียมเข้าบ้านอีกแล้วฮะ นั่นขึ้นไปบนรถแล้ว นั่นตัวดำอีกตัวนึง เอาถุงมาใส่แล้ว นี่ดูนะฮะ นี่ แล้วส่งเข้ารายการบ้านเอื้อ ถามไปใครเป็นเจ้าของ
นั่นล่ะค่ะ เรียกคนในบ้านเอาถุงมาใส่เร็ว คว้าคอแมวได้จับแมวใส่ถุง
ดูเอาเองฮะมาจ่อหน้าประตูบ้านนะครับ
แล้วก็เอาเชือกมัดปากถุง
นะฮะเตรียมเข้าบ้านอีกแล้วฮะ
น้องแมวก็คือดิ้นกระดุกกระดิกอยู่ในถุงตั้งแต่2
นั่นขึ้นไปบนรถแล้ว
ทุ่ม
นั่นตัวดำอีกตัวนึง
จนถึงเช้าของอีกวันค่ะ
เอาถุงมาใส่แล้ว
มีอีกคลิปหนึ่งผู้ชายคนเดิมยืนอยู่หน้าบ้าน
นี่ดูนะฮะ
แล้วก็พูดว่าคุณรักแมวคุณเป็นห่วงแมว
แมว คุณเป็นห่วงทุกรูปแบบ แต่ผลกระทบจะเกิดจากคนรักแมว
แต่ผลกระทบตรงนี้ไม่มีใครพูดถึงแมวเข้ามาในบ้านมาอึมาฉี่มารื้อของในบ้าน
กับ ตรงนี้มันไม่มีใครพูดถึง เราจะคุยกันยังไงหาจุดร่วมกันยังไงเพราะเรา
มีผู้ป่วยอยู่ในบ้านก็ต้องมาเดือดร้อนไปด้วย
ต้องการว่าเข้าประชุมหมู่บ้าน
แล้วก็บอกด้วยว่าอยากจะให้เอาเรื่องนี้
แล้วออกความคิดร่วมกัน
เข้าที่ประชุมหมู่บ้าน
ว่า
แล้วออกความคิดเห็นกันหาจุดร่วมกันว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันยังไง
เราจะทำยังไง นะ อันนี้แมวเขานะครับเดี๋ยวผม อันนี้จะให้ผมแกะเลยหรือคุณจะหิ้วไปทั้งถุง เอาเลยนะผมมอบให้เจ้าของแล้วนะครับ นี่ครับ ครับ
นั่นล่ะค่ะ ที่สุดก็เอาแมวคืนเจ้าของมีการถามด้วยว่าจะให้ผมเปิดปากถุงก่อนไหมหรือคุณจะเอาไปแกะเองที่บ้าน
คุณรักแมว คุณเป็นห่วงทุกรูปแบบ แต่ผลกระทบ เกิดจากคนรักแมว ตรงนี้มันไม่มีใครพูดถึง
เจ้าของบอกมาเลยมาเลยไม่ต้องเปิดปากถุงเดี๋ยวไปแกะเอง
เราจะคุยกันยังไงหาจุดร่วมกันยังไงเพราะเรา
น้องแมวก็คือร้องเมียวเมียวเมียวอยู่ตลอดนะคะ
ต้องการว่าเข้าประชุมหมู่บ้าน
เจ้าของคลิปแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านด้วยเนี่ย
แล้วออกความคิดร่วมกัน
พยายามจะพูดว่าต้องหาวิธีนะจะได้อยู่ร่วมกันได้ระหว่างคนเลี้ยงแมวกับคนที่ไม่ได้เลี้ยง
เราจะทำยังไง อันนี้แมว
ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะจุดเกิดเหตุคือหมู่บ้านเอื้ออาทรที่อำเภอเมืองระยองค่ะปรากฏว่าไม่ได้เจอคุณผู้ชายในคลิป
เขานะครับ เดี๋ยวผม
แต่ว่าเจอคุณผู้หญิงซึ่งอยู่ในบ้านนี้ชื่อคุณพินรดาบอกว่าเพิ่งจะย้ายมาอยู่หมู่บ้านแห่งนี้ได้หลายเดือนละ
แฟนเขาป่วยมานานยังพี่ ป่วยเขาป่วยมาหลายเดือนแล้ว
ที่บ้านมีคนป่วยภูมิแพ้ แล้วต้องมาเจอปัญหาแมวของเพื่อนบ้านมาฉี่มาอึใส่บ้านประจำต้องทนดมกลิ่นกันทุกวันจนปวดหัว อยากขอเจ้าของแมวว่าถ้าคิดจะเลี้ยงก็เลี้ยงดีๆ อย่าปล่อยให้ออกมาสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้าน
ดูเอาเองฮะมาจ่อหน้าประตูบ้าน
ไม่มีเจตนาจะทำร้ายมัน
นะไม่ทำร้ายเมื่อคืนแล้วไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อคืน จับไว้เพราะอย่างน้อยเดี๋ยวก็ เขาก็ต้องวิ่งไปที่อื่น ลมมันเข้าแล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันมีกลิ่นแล้วที่นี่ก็รู้อยู่ว่ากลิ่นขี้แมวอะไรที่มันเป็นสิทธิซึ่งกันและกันน่ะเราก็ อยากจะคุยไงคุยกันแล้วก็ตกลงกัน ไม่ใช่ว่าเอาเหตุของหมาแมวมาเป็นเรื่องที่จะทะเลาะกันอันนั้นคือมันไม่ใช่ หมู่บ้านจะอยู่ร่วมกันได้มีความสุขก็คือระหว่างคน กับคน คุยกันรู้เรื่อง
ฝั่งเจ้าของแมวค่ะชื่อคุณสมบูรณ์บอกว่า โหดไปนะถึงขั้นว่าต้องจับใส่ถุงปุ๋ยผูกปากถุงข้ามวันข้ามคืนแบบนี้เกินไปหรือเปล่า คือถ้าแมวสร้างความเดือดร้อนมาอึมาฉี่แค่ไล่มันก็ไปแล้วไม่ต้องไปใส่ถุง
ดูเอาเองฮะมาจ่อหน้าประตูบ้านนะครับ
หรือถ้าแมวมันอึก็แค่เก็บเอง หรือมาบอกผมก็ได้เดี๋ยวผมก็จะไปเก็บให้
ไม่ได้กินข้าวกินน้ำอ่ะ มันก็เหมือนคนอ่ะมันก็หิวเหมือนกันนะครับไม่อยากให้เขาทำแบบโหดร้ายแบบเนี้ยแค่ไล่มันไปก็พอแล้วก็เห็นขี้แมวก็แค่เก็บแค่นั้นก็พอแล้ว
ยืนยันว่าแมวตัวเองบังคับไม่ได้จะให้มันอึมันฉี่ตรงไหนแมวก็เป็นของมันอย่างนี้มันเป็นสัตว์นะ
จับไว้ตั้งแต่2 ทุ่มครับถึงเช้าเนี่ยอ่ะไม่ได้กินข้าวกินน้ำอ่ะมันก็เหมือนคนอ่ะมันก็หิวเหมือนกันนะครับไม่อยากให้เขาทำแบบโหดร้ายแบบเนี้ยแค่ไล่มันไปก็พอแล้วก็เห็นขี้แมวก็แค่เก็บแค่นั้นก็พอแล้ว ไม่งั้นก็มาเรียกผมก็ได้ผมก็จะไปเก็บให้ ผมก็เต็มใจไปเก็บให้มันก็เรื่องเป็นเรื่องธรรมดาเนาะของสัตว์มันจะไปขี้ไปเยี่ยวไหนมันก็ไม่สามารถจะรู้ได้ใช่ไหมครับ มันมาคลอดอยู่ที่นี่ผมก็ต้องเลี้ยงไว้ครับ
คุณสมบูรณ์นี่บอกว่าจริงๆตัวเองเลี้ยงไว้ตัวเดียวต่อมาไอ้เจ้าตัวเดียวที่เลี้ยงนั่นนะคะมันท้องคลอดออกมาอีก3ตัวก็เลยกลายเป็นเลี้ยงทั้งหมด 4 ตัว
ผมว่าไม่ อยากให้เขาทำแบบโหดร้ายแบบเนี้ยแค่ไล่มันไปก็พอแล้วก็
ยืนยัน บังคับได้ยังไงมันเป็นสัตว์แล้วก็เลี้ยงปล่อยแบบนี้แหละ ผู้สื่อข่าวก็เลยลองไปถามบ้านอื่นๆนะคะว่าคิดยังไงบ้างมีปัญหากันหรือเปล่าปรากฏว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ในหมู่บ้านว่ายังไงรู้ไหมพี่ไก่
ว่าไงครับ
ทุกคนก็ปล่อยอย่างนี้แหละเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเขาก็ปล่อยกันแบบนี้แหละไม่ต้องมาระบบปกระบบปิดอะไรเลยปล่อยกันแบบนี้มานานแล้วเพื่อนบ้านไม่เคยมีปัญหาเรื่องหมาเรื่องแมวเรื่องอึเรื่องฉี่กันเลยทุกคนอยู่กันดีเพิ่งจะมีครอบครัวนี้แหละย้ายเข้ามาแล้วมาทะเลาะกับคนอื่นเขาเรื่องแมวอ้าว กลายเป็นอย่างนั้นไปนะคะ